เเราเนี่ยนะคะก็จะมาพูดถึง influence ก่อนละกันเนาะ influence คำนี้นะคะความน่าสนใจของมันก็คือว่า มันเป็นได้ทั้งนามและกริยาเอออะดังนั้นเมื่อกี้นะคะไม่ใช่เมื่อกี้เมื่อตั้งแต่เทปที่ผ่านผ่านมานะคะเราพูดถึงเรื่องว่าอะไรบอกว่าองค์กรระหว่างประเทศเนี่ยมีอิทธิพลใช่ป่ะต่ออะไรต่อการบริหารงานของรัฐบาลประมาณนั้นดังนั้นเนี่ยเราสามารถใช้คำว่า influence ได้โดยเวลาที่เราทำเนี่ยนะคะไอตัวสามอันเนี้ยเราต้องนึกถึงนึกถึงนึกถึงสิ่งนี้นะคะนั่นก็คือสาเหตุคืออะไรและผลคืออะไรอ่ะทีนี้พี่ก็จะ คร่าวๆนะคะดังนั้นเราจะมาคุยกันเรื่องนี้ก่อนที่จะไปแปลอันนี้นะคะพี่นึกถึงสาเหตุก่อนค่ะสาเหตุคืออะไรสาเหตุคืออ่าองค์กรระหว่างประเทศเนาะก็จะเป็น international organization เป็นสาเหตุนะคะ อ่าอันนี้คือเรา เป็นตุ๊กตาให้ดูกันนะคะ อ่า international organizations นะคะและผลคืออะไรคะผลก็คือ administration of the government นะคะ โอเค นะคะดังนั้นเนี่ยเวลาที่เราแต่งประโยคค่ะนะคะก็ ตัวสามตัวนี้มันสามารถเป็นคำนาม ได้เลยนะคะพอเป็นคำนามได้หมายความว่าอะไรนะคะพี่ก็ สามารถที่จะพี่ใส่อย่างนี้ได้เลยนะคะก็คือสาเหตุนะคะมีอิทธิพลต่อผลประมาณนี้นะคะแต่เนื่องจากว่าพอเป็นคำนามปุ๊บพี่ก็ต้องใส่อย่างเงี้ยค่ะ international organizations นะคะ นะคะแล้วก็ have นะคะ an influence นะคะแล้วก็ on ค่ะ นะคะคือสามตัวนี้มีอิทธิพลต่ออะไรอะค่ะเราจะใส่ on on เข้าไปนะคะ on the administration of the government เราก็ใส่ไปนะคะ the administration พี่จะพอแค่นี้นะคะ อ่า